อือหือ นี่ครับคำใหญ่ๆครับ อือหือ อ่ำเข้าปากเลยครับ อืม
โอ้ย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 
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับเอฟอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมากินชาบูนะครับ ทำเองนะครับทุกคน
โอ้ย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 
นะครับ อันนี้ก็ตั้งไฟในน้ำ เดือดๆแล้วนะครับทุกคน อ่า เนื้ออย่างเยอะนะครับ นี่นะฮะทุกคน เนื้อ ผมจะจุ่มแล้วนะครับ จิ้มจุ่มนะฮะ แล้วก็แกว่งแกว่งนะครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับนี่ครับ ตักใส่น้ำจิ้มนะฮะ แล้วก็จะเอาเข้าปากเลยนะครับ ร้อนนะฮะ อือหือ นุ่มมากครับ หู ชิ้นใหญ่ๆเลยครับทุกคนเนี่ย เอาลงไปในหม้อนะครับ อ๋อหายหาย จะใส่น้ำจิ้มเลยครับทุกคน นี่ใส่น้ำจิ้ม ตักใส่น้ำจิ้ม โบ๊ะโบ๊ะขึ้นมานะฮะ นี่ครับ เข้าปากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เข้าปากครับ ต้องมีผักสลัดด้วยครับทุกคน เอาใส่ผักเลยนะครับ นี่อย่างนี้ นี่ครับ คำใหญ่ๆครับ เข้าปากเลยครับทุกคน อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
น่าอร่อยมากครับ แกงแกงนี้นะฮะ ใส่น้ำจิ้มแจ่วนะฮะ นี่ครับ โอ้โห น้ำจิ้ม อร่อยมากครับ น้ำจิ้มร้านนี้ อือหือ สลัดครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆเลยครับนี่ อุ้ย ตกนะครับทุกคน <laughs> เกือบ แกงให้สุกนะฮะ เฮ้ย นี่ครับ คำใหญ่ๆครับ อือหือ คำอย่างใหญ่ นี่ครับทุกคน อ่ำเข้าปากเลยครับ อืม น้ำจิ้มเหมือนเดิมนะครับทุกคน อือหือ เห็นไหมครับ
อ่าดี ได้เพื่อนอะไรก็
อืม นี่ครับ
เออเดี๋ยวเนาะ
เอาเข้าปากเลยครับทุกคน
เดี๋ยวเนาะ
อือหือ
หน้าเดียวได้คลิปแล้วหน้าเดียว
เนี่ย นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆครับทุกคน อือหือ ร้อนนะครับ อือหือ อือหือ ไปแล้วครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปแล้ว น้องๆ ไปแล้วครับทุกคน